ยังสวยอ่ะ
เอาแค่ขา
เออเอาแค่ตรงที่ยกมืออะ สองสาม สาม ลม มันจะลมท้องฟ้าเป็นสีแดง เขาว่าอย่างนั้น บ้านนี้เสร็จแล้ว เสร็จเรียบร้อยอย่างสมบูรณ์นะคะ ไป ตัวนุ่นขโมยรถพนกไปแล้ว หัดยางบ้าง จะได้พร้อมๆ ไม่ได้เดินดูอะไรเดินดูท้องฟ้า เราจะไปชิมไก่อบน้ำปลาของแม่นะคะวันนี้ <laughs> ลืม มา เร็วๆฮะ อะไร ไปเดินเดินเดินหนุนเดินไปบ้านย่าปะ ไปบ้านย่า เออเดินไม่ต้องวิ่ง บ่ต้องวิ่ง ไป ชิมไก่อบน้ำปลาย่าสิ แซ่บบอ แซ่บบอจ้า แซ่บจ้าไอติมมาแซ่บ ไปแล้ว มาอย่าใช้ไร เดินไวๆแน่ เจ้า ดูเดินใช้ไร คุณนายใช้ไร เนี่ย6:30แล้วอะ ดู คือแบบยังสว่างอยู่เลยอะ ดูพระอาทิตย์เอานะคะ มา <laughs> ว้า ไปจะใช้ไรนะ ไป แม่ให้แม่เปิดไฟเหรอ แม่ประหยัดไฟเหรอ แม่ประหยัดไฟเหรอ บ้านนี้เขาไปไหนกันหมดเหรอ ฮัลโหล เออพ่อไปไหนวะ ฮะ ฮะรถ เอออย่าใช้ไร ใครนะ อ๋อ มาชิม ไข่ต้มน้ำปลาอีแม่
แม่ไอ้จักเราอยู่เกินไอ้โฮไปทำไม่กัดเงินชาวมอยโฮ
ยกเกิดว่าไข่ดิบโอ้ไข่ดิบไก่ดิบ
แม่เฮ็ดซ้ำนี่ล่ะ
แม่รู้เองกินข้าวแล้วไง แม่ไม่ทำเพื่อลูก ชิมนะคะชิม หนูก็ได้ติด แต่เนาะ เป็นอีหยังเนาะค่ะ ดูนะคะ ไก่แม่ แม่ทำตามสูตรยูทูบเบอร์นะคะทุกคน ดูนะ แม่ไปขโมยสูตรมาใน YouTube นะคะ เราจะมาลองชิมของแม่กันนะคะทุกคน
เอ้ยเดี๋ยว
หมอ
โมเลยลือจะได้ยม
เลือดเลยเลย
มีกระจ้างเพื่อยมนี่ แม่ยังยืดตีนแม่มันวิ่ง นี่แหละ
อร่อย น้ำจิ้มอร่อย กินเราก็ช่าง